สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับเจ็ตสกี Sea-Doo GTX Wake หนึ่งห้าห้า นะครับ เป็นเรือสามที่นั่งมีถอยหลังนะครับ มือสองนำเข้าจากญี่ปุ่นยังไม่เคยมีเจ้าของในไทยนะครับ ปี สองพันห้า ครับผม ชมรอบๆดูก่อนนะครับ สีเดิม สติกเกอร์เดิมนะครับ บอดี้ไม่มีแตกร้าวนะครับ สียังไม่มีแตกครับผม ดาดฟ้าเรือด้านบนมีเส้นสายและรายละเอียดที่ทันสมัยนะครับ และมาพร้อมกับช่องเก็บของสามช่องแยกกันนะครับ คือที่เก็บของด้านหน้าขนาดใหญ่นะครับ ช่องเก็บของตรงกลาง และช่องเก็บของใต้ที่นั่งครับผม หน้าจอขนาดใหญ่ มีมาตรวัดความเร็วแบบแอนะล็อกนะครับ มาตรวัดรอบแบบแอนะล็อกนะครับ และพื้นที่แสดงผลขนาดเล็ก พร้อมฟังก์ชันที่มีประโยชน์มากมายครับผม ปุ่มฟังก์ชันโหมดเซตติดตั้งอยู่ที่แฮนด์จับด้านซ้ายใต้ปุ่ม Start Stop นะครับ เรือลำนี้วิ่งมาทั้งหมด สามร้อยสี่สิบ ชั่วโมงนะครับผม ความยาวของเรือลำนี้นะครับคือ สามจุดสาม เมตรนะครับ ความกว้าง หนึ่งจุดสอง เมตร ความสูง หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร น้ำหนัก สามร้อยเก้าสิบเจ็ด กิโลกรัมครับผม ความจุของถังน้ำมันเนี่ย หกสิบ ลิตรครับ เรามาดูภายในกันครับ เครื่องยนต์สภาพยังสวยอยู่นะครับ ประเภทเครื่องยนต์ของ Sea-Doo GTX Wake หนึ่งห้าห้า คือ Bombardier Rotax หนึ่งห้าศูนย์สาม หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี สี่ จังหวะ สาม สูบ สิบสอง วาล์ว สี่ วาล์วต่อ หนึ่ง สูบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าครับผม การทำงานของตัวจำกัดรอบอยู่ที่ เจ็ดพันหกร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ ทำความเร็วสูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เรามาฟังเสียงของเครื่องยนต์กันครับ ราคาลำนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทครับ ไม่มีเทรลเลอร์นะครับ เทรลเลอร์ต้องซื้อแยกต่างหากนะครับ เรืออยู่ที่มินบุรี หนองจอก กรุงเทพนะครับ มีสถานที่ให้ลองนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ผมหวังว่าพี่ๆคงจะชอบมันนะครับ ขอบคุณครับ